เพียงแค่สวมเข้าไปในรองเท้า เรียบร้อย สวมใส่แบบนุ่มๆ ไม่เจ็บเท้า แค่นี้ก็ทำให้เราตัวสูงเพิ่มขึ้นถึง 6 เซนติเมตรครับ เป็นแผ่นเพิ่มความสูงที่ใส่เข้าไปในรองเท้าครับ ที่มีความหนาสูงสุดถึง 6 เซนติเมตร สามารถแยกชิ้นได้ครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราต้องการสูงขนาดไหนครับ กรณีที่เราต้องการสูงแค่ 3 เซนติเมตร ก็ให้ใส่ชั้นเดียวครับ คล้ายๆกับเป็นรองเท้าเพื่อสุขภาพครับ มีความนุ่มนวล เวลาเราจะใส่อีกชั้นครับ ไม่มีคำว่าหลุด เนื่องจากว่ามีล็อกสวมเข้าไป แค่นี้เองครับ อยากตัวสูงเพิ่มขึ้น 6 เซนก็ใส่ไปอีกชั้นหนึ่ง แบบนี้ครับ ขึ้นอยู่กับขนาดของรองเท้าครับ ปกติผมก็จะใส่เพียงแค่ชั้นเดียวครับ แค่นี้ก็สูงเกินพอแล้วครับนี่ มาใส่กันดู นี่ ใส่แบบง่ายๆ ไม่เจ็บเท้า นุ่มๆครับ เห็นไหมครับว่านี่ ตัวที่ใส่กับไม่ใส่นี่ จะมีความต่างกันมาก ยิ่งเราใส่เพิ่มขึ้น ก็ยิ่งทำให้เราสูงขึ้นครับทำให้เราดู smart เท่ เวลาถ่ายรูปกับเพื่อน ดูเราไม่เตี้ยครับ ที่เราตัวสูง 174 เซนยิ่งถ้าเราใส่เข้าไปทั้งหมด 3 ชั้น จะทำให้ผมตัวสูงถึง 180 เซนติเมตร